ค่ะ เออค่ะ เด็กๆทุกคนก็เดี๋ยววันนี้นะคะ ก็เข้าเรียนเนาะ เราก็รอเพื่อนมาสักพักหนึ่งแล้ว เพื่อนก็น่าจะอาจจะติดธุระ หรือว่าอาจจะยังไม่ตื่นไม่แน่ใจเหมือนกันนะ เดี๋ยวก็ไลน์บุคคลไปนะคะสำหรับเรียนวันนี้ก็เข้าเรียนตามคาบให้เรียบร้อย แล้ววันนี้อาจจะโฮมรูมเร็วนิดนึง เพราะว่ามันเป็นโปรเจกต์ใช่ไหม อ่า เราโฮมรูมกันตอนกี่โมงดีผิงผิง เลิกเรียนกี่ เลิกเรียนเที่ยงครึ่ง งั้นเที่ยงครึ่งเรามาโฮมรูมไหม จะได้เสร็จทีเดียว ดีไหมลูก อ่า วันนี้เที่ยงครึ่งนะ งั้นเดี๋ยวบอกเพื่อนด้วยนะว่าวันนี้เที่ยงครึ่งครูจะโฮมรูมประจำห้องของเรานะคะ ขอเปลี่ยนเร็วหน่อยนึงเพราะว่าหนูจะได้มีเวลาไปทำอย่างอื่นนะ แล้วก็วิชาการงาน แบบทดสอบหลังเรียน อย่าลืมเข้าไปทำ วันนี้วันสุดท้ายแล้ว โอเคนะคะ ค่ะสำหรับเช้านี้ก็ตั้งใจเรียนนะลูกไปเข้าเรียนได้เลยลูกไป ค่ะสวัสดี